ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้ เรามาพบกัน ในเรื่องมัฎฐกุลฑลีเทพบุตร สำหรับมัฎฐกุลฑลีเทพบุตรนี้ ก็มาจากพุทธานุสติกรรมฐานเหมือนกัน ที่นำมาเรื่องราวพุทธานุสติกรรมฐานหรือที่เรียกกันว่า พุทธบูชามหาเตชวันโต การบูชาความดีของพระพุทธเจ้าย่อมมีเดชอำนาจมาก ในความจริงเดชะเดชอำนาจขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า มีมากจริงๆแม้แต่โฆสกเทพบุตรเดิมทีเป็นสุนัขแท้ๆพระอาศัยในการความดีของพระปัจเจกพุทธเจ้าอย่าลืม ว่าพระปัจเจกพุทธเจ้ากับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีสภาวะเหมือนกัน ที่ว่าเหมือนกันก็เพราะว่าเป็นพระที่มีความบริสุทธิ์เหมือนกัน และก็บรรลุธรรมโดยมีใครไม่ต้องสอนเหมือนกัน อานุภาพแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าจึงสูงกว่าพระอรหันตสาวกทั้งหมด แม้แต่อัครสาวกทั้งสองก็ยังไม่เสมอเหมือน มีอาการคล้ายคลึงกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เว้นไว้แต่เพียงว่า พระองค์บรรลุแล้วไม่สอนใครให้ไปนิพพาน คือว่าไม่ได้เปิดคำสอนในด้านของพระนิพพานแต่หากว่าบุคคลใด ตั้งใจในด้านการด้านการบำเพ็ญทานรักษาศีลท่านก็สอน นี่แต่ว่าโฆสกเทพบุตรเป็นสุนัข ไม่รู้จักคำศีล ไม่รู้จักคำทานเป็นแต่เพียงมีความรักในพระปัจเจกพุทธเจ้า นั่นจะเห็นได้ว่าเดชอำนาจของพระปัจเจกพุทธเจ้าหรือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่มีอานุภาพมาก แค่สุนัขมีความรักในพระองค์ ก็สามารถไปสวรรค์ได้ นี่เรื่องของสุนัขและบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าลืมเสีย เราจงอย่าพากันเหยียดหยามหยามสัตว์เดรัจฉานว่าเขามีความเลวกว่าเรา สัตว์เดรัจฉานสามารถไปสวรรค์ได้ถ้าเราไปสวรรค์ไม่ได้ล่ะบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เราจะมีความรู้สึกยังไงว่าเรากับสัตว์เดรัจฉานใครเลวกว่ากัน เมื่อสัตว์เดรัจฉานตายจากความเป็นสัตว์ไปเกิดเป็นเทวดา แต่ถ้าว่าบังเอิญคนที่เกิดมาถือตัวว่าเป็นผู้วิเศษกว่าสัตว์เดรัจฉาน ถ้าตายแล้วตกนรก ท่านลองช่วยกันพิจารณาดูทีละว่าใครจะวิเศษกว่าใคร สัตว์เดรัจฉานวิเศษกว่าคนหรือว่าคนวิเศษกว่าสัตว์เดรัจฉาน ลองมาช่วยกันพิจารณา เรื่องนี้อาตมาขอตั้งให้ท่านผู้ฟังทั้งหมดเป็นกรรมการผู้ตัดสิน อาตมาไม่ขอเกี่ยวข้อง เป็นแต่เพียงตั้งปัญหาไว้ให้เท่านั้น ท่านจะตัดสินกันว่าอย่างไงก็เป็นเรื่องของท่าน ตอนนี้สำหรับวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องคนที่รู้คุณในพระพุทธเจ้า เดิมจริงๆเขาเป็นมนุษย์ชื่อไรอาตมาก็ไม่ทราบเหมือนกัน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าในพระบาลีท่านไม่ได้บอกไว้ ว่าเขามีนามกรว่ายังไง อันนี้ไม่รู้ มารู้แต่เพียงว่าเมื่อเขาเกิดเป็นเทวดาแล้วมีนามว่ามัฎฐกุลฑลีเทพบุตร คำว่ามัฎฐกุลฑลี เรียกมัฏฐกุณฑลี น่าก็จะเป็นมัฏฐะทอฐาน มัฏฐกุณฑลีนี่แปลว่ามีต่างหูเกลี้ยง หมายความว่าต่างหูที่เขาใส่ประจำตัวเป็นต่างหูที่ไม่มีเพชรนิลจินดาประดับ ไม่มีแก้วเป็นเครื่องประดับ เป็นต่างหูทองคำล้วนๆเกลี้ยง จึงมีนามว่ามัฎฐกุณฑลีเทพบุตร คำว่าเทพบุตรหรือว่าเทวดาก็คือเทวดานั่นเองแต่ว่าเทวดาองค์นี้จะเป็นลูกของใครก็ตามพระบาลีก็ไม่ได้บอกเหมือนกัน เทวะแปลว่าผู้ประเสริฐ บุตรก็แปลว่าลูก จะเป็นลูกของใครบาลีไม่บอกไว้นี่ก็ตามใจอยากไม่บอกก็ไม่พูด แต่เขินพูดผิดจากบาลีดีไม่ดีก็ต้องไปนอนอยู่กับเทวทัตไม่เอาแล้วไปอยู่กับองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วบรมศาสดาดีกว่า ไม่ยอมไปอยู่กับเทวทัต จะไปเดินขบวนตั้งสมาคมอะไรกับเขานั่นในนามคณะสงฆ์ระยำระยำแบบนั้นอาตมาไม่เอาด้วย ความจริงไปใช้นามคณะสงฆ์มันไม่ถูกอาตมาไม่เคยไปร่วมกับเขา และเข้าใจว่าพระที่ดีหลายเรียกว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ยอมเข้าไปร่วมด้วย แต่เขาก็ช่วยตั้งชื่อให้คณะสงฆ์นี่มันสร้างความเลวให้กันแท้ๆถ้าเราคุยกันต่อไป เรื่องมัฏฐกุณฑลีเทพบุตรความเดิมมีมาอย่างนี้ ก็ว่าในสมัยองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระชนอยู่ ขณะนั้นองค์สมเด็จพระบรมครู ได้เทศน์โปรดบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นส่วนใหญ่ ถือว่าเป็นกิจประจำ แต่ว่ายังมีเศรษฐีท่านหนึ่งมีนามว่าอาทินกะปุพกะพราหมณ์ เป็นมหาเศรษฐีใหญ่นี่ความจริงชื่อของแกจริงๆชื่อว่าอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน อาทินกะปุพกะพราหมณ์นี้เป็นนามตามฉายาความประพฤติปฏิบัติของแก อาทินกะแปลว่าไม่เคยให้ปุพกะในการก่อน เป็นอันว่าตาพราหมณ์คนนี้แกเป็นมหาเศรษฐีใหญ่มีทรัพย์ตั้งแปดสิบโกฏ มีเมียอยู่หนึ่งคน แล้วก็มีลูกชายหนึ่งคนรุ่นหนุ่มเป็นลูกที่รัก มีข้าทาสหญิงชายพอสมควร แต่ว่าเป็นเศรษฐีพิเศษคือไม่มีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์และพระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ว่าทานการกุศลไม่เคยให้เลย นี่ควรจะเรียกว่ากินบุญเก่า ความจริงเรื่องของการกินบุญเก่านี่จะพูดต่อไปในวันหน้าจะได้รู้ว่าการเกิดมาแล้ว ร่ำรวยแต่ไม่ทำความดีต่อกินบุญเก่าจะมีผลเป็นประการใด เอาไว้คุยกันในเรื่องของ อานันทเศรษฐี บางทีจะอยู่หลายวัน จึงจะได้พบกันในเรื่องอานันทเศรษฐีเพราะพูดไปแล้วมันนึกถึงอะไรขึ้นมาได้ก็จะพูด ค้างเข้าไว้และจดเข้าไว้ เป็นอนุว่าท่านเศรษฐีคนนี้ไม่ยอมให้ทานในการก่อนและในการปัจจุบันนั้นก็ไม่ให้ทาน องค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดี พระอรหันต์ก็ดีเดินเฉียดบ้านใกล้บ้านอยู่ทุกวัน แต่พระเทวดาเศรษฐีคนนี้นั้นและพราหมณ์คนนี้แกก็ไม่ยอมให้อะไร มาวันหนึ่งปรากฏว่าลูกชายสุดที่รักของแกป่วยหนัก เริ่มป่วยก่อนอย่าเพิ่งหนัก ไม่ใช่โรคอหิวาก็ปั๊บก็หนักเลย คนพูดนี่มันก็จะพูดเลื่อนๆไปคล้ายหัวของตัวเหมือนกัน คนหัวล้านชอบพูดเลื่อนๆ ช่างอะไร เป็นหน้าที่ของคนนอกครู เมื่อบุตรชายพ่อโฉมตรูเริ่มป่วยท่านพ่อท่านแม่แสนจะขี้เหนียว สตังค์บาทเดียวก็ไม่อยากจะจ่ายจึงไม่ยอมหาหมอไปเก็บยากันมาจากในป่าคือสมุนไพร เอามาต้มให้ลูกชายกินปรุงยาเอง รักษาเท่าไรอาการของลูกชายก็ไม่ปรากฏ ว่ามันจะดีขึ้น กลับทรุดหนักลงไปใกล้จะเข้าตรีทูต ที่สมัยนี้เขาเรียกโคม่า ไอ้โคม่านี่เขาแปลว่าอะไรอาตมาก็ไม่ทราบ ถ้าจะว่ากันเป็นไทยๆผสมภาษาบาลีโคม่าเขาแปลว่าโคกับม้า ตัวทั้งโคทั้งม้า ไม่เป็นเรื่อง เป็นเอาใช้ภาษาไทยแกบาลีว่าตรีทูต คำว่าตรีทูตที่ก็ไม่รู้อะไรเหมือนกันเอาก็อย่างนี้ดีกว่าว่าอาการมันใกล้ตายเต็มที ภาษานี้เข้าใจชัด บรรดาท่านพุทธบริษัทจะไม่ต้องไปนั่งแปล เมื่ออาการของลูกชายร่อแร่ใกล้จะตาย เขาจะมานั่งนึกในใจว่าเราเป็นมหาเศรษฐี มีญาติมากมีคนเคารพนับถือมากเขาคิดอย่างนั้น แต่ความจริงจะมีคนเคารพเขาหรือไม่มีคนคนเคารพก็ไม่ทราบเขาคิดว่ามีคนคนเคารพเขามากเพราะมีคนรู้จักมากในฐานะตำแหน่งมหาเศรษฐี จึงมาใคร่ควรรู้ว่าถ้าลูกชายของเรานอนในห้องอันเป็นสิริคือห้องห้องที่สวยสดงดงามแบบนี้ ถ้าพวกญาติญาติรู้ข่าวว่าลูกชายของเราป่วย เขามาเยี่ยมเห็นของดีๆมาขอเราให้มันจะไม่ให้ก็ไม่สมควร ทางที่ดีเราควรจะเอาลูกชายไปนอนที่ข้างนอกที่ระเบียงบ้าน เวลาญาติและคนทั้งหลายมาเยี่ยมลูกชายจะได้ไม่เห็นทรัพย์สมบัติที่มีค่าของเรา นี่ดูแต่บรรดาท่านพุทธบริษัท คนที่รักทรัพย์สินมากกว่าลูกคนที่รักทรัพย์สินมากกว่าชีวิต คนที่รักทรัพย์สินมากกว่าความสุขที่ตนจะพึงได้เขาเป็นอย่างนี้ ไม่ยอมเสียเงินเสียทองแม้แต่ลูกชายป่วย ไม่กล้าจะช่วยในการจ้างหมอมารักษาเก็บยาเอง เมื่อลูกชายมันนอนอยู่ที่ระเบียงบ้านพ่อก็ยังปฏิบัติการตามนั้น เออหมายความว่าท่านพ่อก็เก็บยามาให้ลูกตามเดิมอาการมันก็ทรุดหนักลงไป นี่พ่อลูกชายมานั่งคิดในใจว่าโอ๋หนอคุณพ่อของเรา ท่านเป็นมหาเศรษฐีใหญ่มีเงินตั้งแปดสิบโกด มีทรัพยากรอื่นมีอีกมาก แค่ยารักษาโรคจะจ้างหมอมารักษาเราเพียงเท่านี้บิดามารดาของเราก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้ ห่วงทรัพย์ห่วงสินทั้งหลายที่มีไว้มากมายมากกว่าชีวิตของลูก เธอนอนปลงอนิจจัง ว่าเวลานี้บิดามารดาไม่สามารถจะเป็นที่พึ่งได้ แล้วก็ทรัพย์สินทั้งหลายที่บิดามารดารักษาไว้จากต้นตระกูลเดิมก็มากมายไม่สามารถจะเป็นประโยชน์ อาการทางร่างกายก็เพียบแปะลงมาทุกที เป็นอันว่าเธอนี้หนักใจ ว่าความตายจะต้องเข้ามาถึงเราแน่ จะมาใคร่ครวญดูคิดว่าองค์สมเด็จพระบรมครูศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเสด็จอยู่ในเมืองนี้บิณฑบาตใกล้บ้านทุกวัน บิดามารดาของเรานั้นไม่เคยแนะนำให้เราใส่บาตรพระไม่เคยแนะนำให้ยกมือไหว้พระ ซึ่งชาวบ้านเขาพากันเคารพนับถือเป็นมาก แล้วก็พากันไปฟังเทศน์ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสละทรัพย์พากันสละทรัพย์สร้างวิหารทาน และสงเคราะห์องค์สมเด็จพระวิชิตมารพร้อมไปด้วยพระภิกษุสงฆ์ เขาสละทุนทรัพย์ใหญ่กันได้แต่พ่อของเราเป็นมหาเศรษฐี แม้แต่สตังเกเดียวก็ไม่เคยมีที่จะเสียสละ จะว่าแต่พระพุทธเจ้าจะว่าแต่พระอรหันตสาวกเลยไม่ได้ขอทานและสัตว์ที่เลื้อยคลาน เดินมามีความหิวไม่ได้เศษอาหารบิดาของเราก็ไม่เคยให้ให้เป็นประโยชน์ เธอมาพิจารณาว่าการครองร่างกาย แล้วอยู่กับบิดาที่มีความเหนียวแน่นแบบนี้เป็นการหนีโทษ ก็คิดในใจว่าเวลานี้เราจะต้องตายแน่ อาการทางกายมันเพียบแปร่ลงไปเต็มทีขยับเขยื้อนก็จะไม่ไหว แต่ได้ว่ากำลังใจของเธอดี เธอจะได้มาติดจัดสินใจเป็นขั้นสุดท้ายว่าที่พึ่งเสียแล้ว เราไม่เห็นใครจะเป็นที่พึ่งได้นอกจากองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธ นี่เธอคิดว่าพระพุทธเจ้าจะช่วยเธอให้พ้นทุกข์ได้ในการพ้นทุกข์ในที่นี้เธออาจจะคิดว่า มีชาวบ้านเขาเล่าลือกันว่าพระพุทธเจ้าทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเป็นพิเศษ คงจะหวังว่าแต่นึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์มันคงจะหายจากอาการไข้ หรือว่าจะคลายทุกขเวทนา จะเข้าทำนองนี้เรียกว่าภาวนากันตาย อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ เป็นอันว่าเธอก็ตัดสินใจนึกถึงคุณองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา โดยภาวนาว่าอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ หรือว่าพุทโธธรรมดาก็ไม่ทราบ ทั้งนี้เพราะอะไรก็ตามบาลีท่านบอกว่าเธอนึกถึงคุณความดีของพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ขอให้พระพุทธเจ้าชูช่วยเธอพ้นจากความทุกข์จิตใจนึกจุดเดียวคือพระพุทธเจ้า นึกว่าขอพระพุทธเจ้าจะมาช่วยข้าพระพุทธเจ้าโดยเถิด การคิดคำหนึ่งของเธอปรากฏว่าใช้เวลาไม่นาน เธอก็หายจากโรค ถ้าความจริงอาการหายจากโรคในที่นี้มันหายเลยจริงๆโรคไม่ปรากฏอีก เพราะว่าจิตของเธอออกจากร่างไปแล้ว เมื่อจิตออกร่างจากร่างไปร่างกายมันไม่มีนี่ร่างกายมันนอนแผ่หลาสองสลึงไม่ถึงบาท แต่ว่าจิตใจของเธอหน่วยนาดออกจากร่างไป ที่จิตใจที่ออกจากร่างไปมันไม่ได้ไปเป็นดวงตามจิตที่เขาเรียนกันในอภิธรรม มันออกไปเป็นกายของมนุษย์ เรียกว่ากายแบบมนุษย์ไม่ใช่กายของมนุษย์ที่เราเรียกกันว่ากายทิพย์อันนี้ไม่เรียกว่าทิสมานกาย อาทิสมานกายนี่เราพูดกันเป็นกลางกลาง ว่ากายที่เรามาไม่สามารถจะมองเห็นได้ด้วยตาเนื้อจะเป็นกายทิพย์หรือไม่ทิพย์ก็ยังไม่แน่ถ้าเป็นกายของสัตว์อบายภูมิไม่เรียกว่ากายทิพย์ เป็นกายสัตว์นรกกายเปรตกายอสุรกายกายสัตว์เดรัจฉาน แต่สำหรับมัฎฐกุณฑลีนี่เมื่อจิตออกจากร่างกายของเธอเป็นกายทิพย์ปรากฏว่าไปเกิดบนเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่ มีนางฟ้าห้าร้อยเป็นบริวารร่างกายของเธอประดับประดาไปด้วยเครื่องประดับอันเป็นทิพย์ มีต่างโหทองคำเกลี้ยงเธอก็นั่งพิจารณาดู ว่าเรานี่เรามาเป็นเทวดาได้เพราะเหตุใด ก็นึกขึ้นมาได้ก็ด้วยความเป็นทิพย์ของจิต รู้ได้ทันทีว่าเราเกิดเป็นลูกของมหาเศรษฐีมีนามว่าทินกะปุพกะพรามตามฉายา แต่ได้ว่าบิดามารดาเป็นคนขี้เหนียวไม่สงเคราะห์เราในการป่วย เราก่อนจะตายนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงครู่เดียว นี่บุญเล็กน้อยเพียงแค่ระยะสองสามชั่วโมงที่เราตั้งใจนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้า เรามาได้วิมานทองคำมีนางฟ้าห้าร้อยเป็นบริวารมีเครื่องทิพย์บริโภคมาก ร่างกายเป็นทิพย์ประดับประดาไปด้วยเครื่องทิพย์สดใส นี่ถ้าหากว่าบิดามารดาของเรามีความเคารพในองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า สอนให้เรารู้จักเคารพในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์ และปฏิบัติความดีที่องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน ความดีที่องค์สมเด็จพระชินวรทรงประทานทรงจะโปรดให้เรามีความดีมีสมทิพสมบัติมากกว่านี้ มีบุญญาธิการเหนือกว่านี้มาก เมื่อเธอใคร่ครวญดูแล้วก็พิจารณาดูลงไป ว่าเวลานี้นี่บิดามารดาของเราทำยังไง หลังจากที่มัฏฐกุณฑลีลูกชายตายแล้ว ปรากฏว่าท่านพ่อท่านแม่เสียใจมาก เอาศพไปฝังไว้ยังป่าช้านี่เป็นเรื่องธรรมดาถ้ายังไม่เผา คนเราเวลาอยู่เกลียดป่าช้าเหลือเกินหาว่าเป็นสถานที่สกปรกบ้างเป็นสถานที่น่ารังเกียจบ้าง เป็นสถานที่น่ากลัวบ้างแต่ว่าพอตายไปแล้วไม่มีใครพ้นป่าช้าไปได้ ถ้าไม่ไปนอนในป่าช้าเขาเอาไปเผาในป่าช้าเป็นอันว่าเราต้องเข้ากันแน่ เมื่อเธอแลลงไปดูก็รู้ว่าเวลานี้ร่างกายเดิมของเธอ ที่เธอไม่มีความเสียดายเพราะมันสกปรก มันเลอะเทอะไปได้น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเขาไปฝังไว้ในป่าช้า แล้วก็ท่านบิดาของเธอกำลังไปยืนร้องไห้คิดถึงลูกชายสุดที่รัก เมื่อเธอเห็นแล้วก็รู้สึกสงสารบิดา ว่านี่ถ้าบิดาของเราเป็นคนดีมีสัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูก ก็คงจะช่วยลูกในการรักษาของหมอเราอาจจะยังไม่ตายก็ได้ แต่ก็ดีแล้วเราตายมาเป็นเทวดาดีกว่าความเป็นคนมากความยากลำบากสักนิดหนึ่งก็ไม่มี ร่างกายประกอบไปด้วยความเบาอาหารที่เราต้องบริโภคเราก็ไม่ต้อง ความหนาวความร้อนความหิวความกระหายการปวดอุจจาระปัสสาวะไม่มี ร่างกายจะมีเหงื่อมีใครสักนิดก็ไม่ปรากฏ เป็นความดีที่เรานึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระบรมสุคตจึงได้นามว่าพุทธานุสติกรรมฐาน อย่างที่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านภาวนาว่าพุทโธ ใครเขาโยนพุทโธทิ้งไปก็ช่างเขาเถอะบรรดาท่านพุทธบริษัท ท่านทั้งหลายฟังเรื่องนี้เป็นตัวอย่างเก็บเก็บไว้เป็นสมบัติของท่านอย่างน้อยที่สุดท่านจะเป็น เทวดาได้อย่างมัฎฐกุณฑลีเทพบุตร เมื่อเธอพิจารณาเห็นบิดามายืนร้องไห้ ตั้งใจจะทรมานคือกลับใจของบิดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิให้เป็นสัมมาทิฏฐิ นี่ก็รู้สึกว่าเธอไม่อยากตายมาเป็นเทวดาก็ยังเป็นลูกชายที่ประกอบไปด้วยความกตัญญูรู้คุณบิดามารดา มีกรุณาความสงสารแต่เป็นความจริงบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ถ้าว่าท่านนั้นหลายสามารถจะมีทิพยจักขุญาณได้ ท่านจะเห็นว่าคนตายทุกคนถ้าไม่ไปอบายภูมิ เขาจะกลับมาสู่บ้านเยี่ยมคนนั้นถามคนนี้ให้วุ่นไป แต่ว่าที่เรารู้ไม่ได้เพราะเราไม่เห็นเราไม่ได้ทิพยจักขุญาณ เป็นเอาเรื่องนี้ผ่านไป เมื่อเธอต้องการจะทรมานบิดาจึงได้แปลงกายเป็นหนุ่มน้อยมีผิวเหลืองมายืนอยู่ใกล้ๆบิดาร้องไห้เหมือนกัน เห็นพ่อร้องไห้เธอก็ร้องไห้ตาม เมื่อท่านบิดาเห็นว่าตัวร้องไห้อยู่คนเดียวเจ้าหนุ่มคนนี้โผล่เพลมันก็ร้องไห้มาเหมือนกัน ฟูมฟายเหลือเกิน จึงได้ถามว่าเธอร้องไห้ทำไม แล้วพ่อหนุ่มคนนั้นก็ถามบ้างว่าก็ท่านมหาเศรษฐีร้องไห้ทำไม ท่านมหาเศรษฐีก็ตอบว่าเราร้องไห้นึกถึงลูกชายของเราที่ตายเราต้องการให้ลูกชายคนเดียวเป็นที่รักของเราที่ตายไปแล้ว กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาเพื่อเป็นจะได้ครองทรัพย์สมบัติแทน นี่ลูกชายของเราตายเราหมดทายาท ทรัพย์สมบัติยังไม่รู้แน่แก่ใจว่าควรจะมอบให้แก่ใคร แล้วก็เสร็จท่านมหาเศรษฐีจึงได้ถามว่าเธอจะร้องไห้เพราะอะไร เขาก็ตอบว่าข้าพเจ้าร้องไห้เพราะว่าอยากจะได้ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ เอามาเป็นล้อรถของเรารถของเรามีอยู่แต่ว่าขาดล้อ อยากจะได้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มาเป็นล้อรถ
ตั้งอกตั้งใจ
ท่านทั้งหลายฟังแล้วก็แปลกใจ
แล้วใน
เวลานี้ถ้ามีเสียงแทรกเข้ามาก็โปรดทราบว่าใกล้สถานที่บันทึกเขามีงานกันเสียงมันลอดเข้ามาในห้องบันทึกเสียง ท่านมหาเศรษฐีได้ฟังก็เลยบอกว่าไอ้เจ้าหนุ่มนี่บ้า มีใครที่ไหนจะสามารถเอาดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มาเป็นล้อรถได้ เจ้าหนุ่มก็ได้ถามว่าก็ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์นี่ท่านมองเห็นไหม เวลากลางวันเราเห็นดวงอาทิตย์เวลากลางคืนเราเห็นดวงจันทร์ เราต้องการดวงจันทร์และดวงอาทิตย์เอามาเป็นล้อรถของเราท่านเห็นว่าเราบ้า และก็ท่านละเวลานี้ลูกชายของท่านตายไปแล้วท่านทราบไหมว่าวิญญาณในจิตของเขาไปอยู่ที่ไหน อีตาเศรษฐีก็บอกว่าไม่รู้ ท่านหนุ่มคนนั้นจึงได้กล่าวว่าคนที่มองไม่เห็นจิตของลูกชายว่าเวลานี้ไปอยู่ที่ไหน กับเรามองเห็นดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ปรารถนาอยากจะได้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มาเป็นล้อรถ แต่ว่าปรากฏว่าท่านไม่รู้เลยว่าจิตของลูกชายของท่านไปสถิตอยู่ณที่ใด ท่านจะเรียกร้องให้กลับมาเกิดใหม่เรากับท่านสองคนนี่ใครจะบ้ามากกว่ากัน คนที่มองเห็นของอยู่เฉพาะตาและปรารถนาอยากจะได้จะบ้ามากกว่า ว่าคนที่มองไม่เห็นสภาวะที่ตนปรารถนาคือจิตของลูกชายจะบ้ามากกว่ากัน ท่านเศรษฐีได้ฟังอย่างนั้นก็จนใจ ไม่รู้จะตอบยังไงจนได้กล่าวมัฎฐกุณฑลีเทพบุตรจึงได้แสดงตัวให้ปรากฏ ว่าเรานี้คือลูกชายของท่าน เศรษฐีแปลกใจว่าเป็นไปได้หรือ แกก็แสดงตัวให้ชัดว่าตัวเองแกคือมัฎฐกุณฑลีลูกชาย แล้วก็แสดงความเป็นเทวดาให้ดูบอกว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระบรมครู โปรดบรรดาพุทธบริษัทอยู่ในเขตนี้ท่านนี่เองเป็นคนมิจฉาทิฏฐิมีใจไม่ดี ไม่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระจินสีแม้แต่ทานการกุศลก็ไม่เคยให้ เราที่ตายไปได้เป็นเทวดาก็เพราะก่อนจะตาย ได้นึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงครู่เดียว เวลานี้เวลานี้เราเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้าห้าร้อยเป็นบริวาร มีความสุขสำราญมาก ในฐานะที่ท่านเคยเป็นบิดาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอแนะนำท่านขอให้ท่านกลับใจจากเสียใหม่ จากความเป็นผู้มีเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่เสียสละไม่ได้ทรัพย์นิดหนึ่ง จงเป็นผู้เข้าถึงคุณพระรัตนตรัยทั้งสามรายการคือพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะ ได้แก่พระพุทธธรรมพระสงฆ์ เราจงมีเจตจำนงตั้งใจให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ไปสดับพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เป็นประจำท่านจะมีความสุข เมื่อเขากล่าวอย่างนี้แล้วนั้นก็ปรากฏว่าท่านมหาเศรษฐีรู้ตัวว่าตัวนี้ชั่วไปเสียมาก ที่ไม่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็รับกับมัฎฐกุณฑลีลูกชายบอกว่านับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป พ่อตั้งใจจะเคารพในคุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการคือพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะ และให้จะให้ทานตลอดเวลาเป็นอันว่าลูกชายกลับใจของพ่อจากมิจฉาทิฏฐิเป็นสัมมาทิฏฐิได้ จัดว่าเป็นการสนองคุณความดีของท่านตามสมควรอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย สัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วก็ต้องขอลาท่านกลับก่อนขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี